สวัสดีค่ะ มาเจอกับครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สวัสดีนะคะ ครูชื่อครูเพชรีบริเพชรนะคะ หรือครูนุชค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง แสงและสิ่งมีชีวิต เรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัตถุประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบรรยายวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้ ค่ะ จากคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ไปถึงการปฏิสนธิของพืชดอกนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ก็คือต้นมะเขือเทศใช่ไหมคะ อ้าว อาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยว และใบเลี้ยงคู่ค่ะ เรามารู้จักกับวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยวกันเลยค่ะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็คือพืชที่มีเมล็ดเริ่มงอกนะคะ จากมีจะมีนะคะ ใบเลี้ยงเดี่ยวงอกออกมาเป็นใบแรกนะคะ ลักษณะใบเนี่ยพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ มักจะมีใบแคบและตั้งตรง เส้นใบนะคะจะเรียงตัวแบบขนาน เช่นนะคะ ต้นหญ้า ข้าวโพด อ้อย ไผ่ มะพร้าว ตะไคร้ และมีพืชอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยว วัฏจักรชีวิตของมะพร้าว มีวัฏจักรชีวิตประมาณ สี่ถึงหก ปีนะคะ โดยเริ่มจากผลนะคะ จะมีเมล็ดอยู่ภายในนะคะ มีการค่อยๆเจริญเติบโตนะคะ จนกลายเป็นต้นอ่อนนะคะ และเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ จนมีดอกค่ะ ดอกนะคะมีการปฏิสนธินะคะ ทำให้เกิดผลและเมล็ดนะคะนะคะ ก็จะหมุนวนกันไปเรื่อยๆนะคะ จนเป็นวัฏจักรนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงคู่ค่ะ พืชใบเลี้ยงคู่นะคะก็คือพืชที่มีเมล็ดงอกออกมานะคะ จะมีใบเลี้ยงสองใบนะคะ งอกออกมาเป็นคู่แรกนะคะ ลักษณะใบพืชนะคะ ใบเลี้ยงคู่เนี่ยก็จะมีใบกว้างนะคะ และมีและจะอยู่ในแนวนอนนะคะ เส้นใบเนี่ยก็จะเป็นแบบร่างแหนะคะ เช่น มังคุด พริก มะเขือ มะเขือเทศ มะม่วง และทุเรียนค่ะ และยังมีพืชอีกมากมายนะคะ ที่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่เลยค่ะ ค่ะ ตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ ใบเลี้ยงคู่ค่ะ ค่ะ ผลและเมล็ดนะคะ ผลเนี่ยก็จะมีเมล็ดอยู่ภายในผลนะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆเจริญเติบโตนะคะ จนเกิดเป็นต้นอ่อนค่ะ แล้วก็จะมีการเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ จนมีดอกนะคะ ดอกเนี่ยก็จะมีการปฏิสนธิทำให้เกิดผลและเมล็ดนะคะ และหมุนวนกันไปจนเป็นวัฏจักรของต้นมะม่วงค่ะ วัฏจักรของต้นมะม่วงเนี่ยมีวัฏจักรชีวิตประมาณ สี่ถึงหก ปีค่ะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะเราดูวิดีโอกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะมาทำใบงานกันเลยค่ะ ค่ะ คำชี้แจงนะคะ เขียนแผนภาพแสดงวัฏจักรชีวิตของพืชดอก สองชนิดพร้อมอธิบายค่ะ อ่าตรงนี้ ส่วนนี้คืออะไรคะ ผลและเมล็ดใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ล่ะคะ คืออ่าจะให้นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะอ่าต่อไปนะคะ เรามาดูฝั่งนี้กันดีกว่า วัฏจักรชีวิตของพืชดอกใบเลี้ยงเดี่ยว ชื่อของพืชดอกคืออะไรคะ ต้นอะไรเอ่ย เขียนเลยนะคะ วัฏจักรชีวิตคือ คือ ยังไงคะอ่าผลและเมล็ดนะคะ มีการค่อยๆเจริญเติบโตกลายเป็น เป็นอะไรเอ่ยอ่าให้นักเรียนเขียนบรรยายมาเลยนะคะว่าวัฏจักรชีวิตของต้นนี้เป็นยังไงนะคะ ระยะเวลาของวัฏจักรเมื่อกี้ดูวิดีโอไปแล้ว เวลากี่ปีคะ ใส่มาเลยนะอ่ะต่อไปทำเหมือนกันเลยค่ะ เป็นวัฏจักรของพืชดอกใบเลี้ยงคู่นะคะ เป็นต้นอะไรคะ ชื่อของพืชคือต้นอะไรคะอ่ะเขียนเหมือนกันเลยค่ะให้นักเรียนนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะก็ดูวิดีโอจบกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เข้าใจกันไหมคะ หากไม่เข้าใจอะไรเนี่ยขอก็ขอให้นักเรียนนะคะ สามารถแอดไลน์ถามครูได้เสมอเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อน ขอให้นักเรียนนะคะตั้งใจนะคะทำใบงานนะคะ และฝ่าฟันวิกฤตนะคะโควิดนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ